เรื่องของการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานมวกหรือว่านนทบุรีครับนะคะ ครั้งที่ ยี่สิบแปด และก็มี แปดสิบแปด ทีมจากทั่วประเทศเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ
อืม ครับ
ก็มีนายอภิชัยอารามศรีนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในงานแถลงข่าว แล้วก็จับสลากแบ่งสายการแข่งขันนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานมวกนนทบุรีครับนะคะ โดยมีดรดิเรกถึงฝั่งอดีตสมาชิกวุฒิสภานะคะ พร้อมด้วยผู้ใหญ่ในจังหวัดนนทบุรี มีผู้แทนจากทีมฟุตบอลเข้าร่วมการแข่งขันนะคะ เข้าร่วมงานแถลงข่าวที่ศูนย์โอท็อปจังหวัดนนทบุรีนั่นเองค่ะ ในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ จะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมเลยค่ะ
อืม
ก็กินเวลาไปประมาณ สอง เดือนนะคะแข่งกัน
อืม
สี่ รุ่นมีหลายทีมเลยค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่รุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน สิบสอง ปี มีแข่งขันกัน สิบหก ทีมค่ะพี่ชัย
ครับ
รุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน สิบหก ปีอันนี้เยอะหน่อยมี สี่สิบแปด
อ่า
ทีม
นี่
แล้วก็รุ่นประชาชนทั่วไปมีแข่งขันแปด
โหนี่เข้มเลย
ทีมนะคะ
แปดทีมดูว่าเข้มข้นมากนะ
มีอาวุโสด้วยนะคะเรียกได้ว่าตั้งแต่ระดับยุวชนจนถึงระดับชราชนเลยนะคะก็อาวุโส
อ่า อ่า อาวุโสที่เท่าไหร่
ห้าสิบ ปีขึ้นไปค่ะ
อ่า
ไหวไหมคะ เราสองคนยังไม่ถึงยังไม่ถึง <laughs> โอเค
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง ใกล้แล้วล่ะ ใกล้แล้ว
อ่ะโอเคนะคะ ก็แข่งขันกัน สิบหก ทีมค่ะสำหรับรุ่นอาวุโส ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ
<laughs> อืม
ทีมที่ชนะเลิศในแต่ละรุ่นอายุนะคะ ก็จะได้ครองถ้วยพระราชทานมวกนั่นเองค่ะสำหรับการจับสลากประกบคู่นะคะ รุ่นที่น่าสนใจก็คือรุ่นประชาชน
อืม
ก็นัดเปิดสนามนะคะ จะเป็นสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นเจ้าภาพ จะเจอกับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดแพร่นั่นเองค่ะก็เริ่มแข่งขันกันวันแรกเลยนะคะ
ครับ
ยี่สิบหก มกราคม เวลา สิบหก นาฬิกาที่นนทบุรีสเตเดียมนั่นเองค่ะ
อืม นี่เป็นรายการใหญ่จัดแข่งขันกันมาหลายปี
ค่ะ
นะ เป็นฟุตบอลมวกคัพ
อืม
อ่ะ ติดตามได้ปีนี้นะฮะ ปลายเดือนมกราคมนี้เลย
ค่ะ
ครับ